Excel มีฟังก์ชัน RegEx แล้ว เย้สำหรับคนที่รู้จักคำว่า RegEx นะครับ RegEx ย่อมาจากคำว่า Regular Expression ถ้าแปลง่ายๆครับ มันแปลว่าเทคนิคในการที่จะสกัดมาเฉพาะคำที่ต้องการ หรือค้นหาเฉพาะคำที่ต้องการ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย Excel มักจะโดนค่อนขอดจากโปรแกรมอื่น เช่น Google Sheets หรือว่า Python ว่า เฮ้ย Excel ไม่เห็นเจ๋งเลยอะทำ RegEx ก็ไม่ได้ แต่ว่าเมื่อ2วันก่อนนะครับ Excel ประกาศว่า ทุกคนฉันทำ RegEx ได้แล้วจ้า มาดูว่า RegEx ของ Excel นั้นมีอะไรบ้าง RegEx ของ Excel นั้นประกอบไปด้วย 3 ฟังก์ชันก็คือ regex test regex extract และ regex replace ครับ มาดูกัน เช่นผมเป็น HR นะครับ แล้วก็ไปสอบถามว่าแต่ละคนเนี่ยอยากจะ train เรื่องอะไรบ้าง หรือว่าไปค้นหา training needs ซึ่งก็มีคนตอบว่า โอเค เขาอยากจะ train เรื่องอะไรบ้างปึ๊บ คราวนี้ผมอยากจะค้นหาว่า เอ๊ะ ถ้าผมจะจัด training เกี่ยวกับเรื่องของการทำ visualization หรือว่าการใช้ Power BI เนี่ย จะมีคนสนใจสักกี่คน มาใช้ RegEx ตัวนี้กัน ซึ่งแค่นี้ครับ ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า regex test ครับ เช่นผมจะมาใส่สูตรก็เท่ากับ regex test กดแท็บปุ๊บ regex test ต้องการ argument แรกก็คือ text ก็ใช้เป็น a2 หรือว่าใช้เป็นนะครับทั้งหมดแบบนี้ก็ได้ comma ต่อมาคือ pattern ก็คือต้องใส่เป็น pattern ของ RegEx ครับ ซึ่ง pattern เนี่ยจะต้องครอบด้วยเครื่องหมายคำพูดแบบนี้ เสร็จปุ๊บต้องการหาคำว่า visualization ก็ใส่ครับคำว่า visualization แบบนี้ แต่ว่าเราต้องการหา 2 คำนะครับ ก็คือคำนี้และคำว่า Power BI ถ้ามี 2 คำครับ เราจะคั่นด้วยเครื่องหมาย pipe แบบนี้ครับ ซึ่งเครื่องหมาย pipe เนี่ยจะเป็นปุ่มที่อยู่ด้านบนของ enter แต่ต้องกด shift ด้วยนะครับ โอเค แล้วก็เป็น Power BI แล้วก็ปิดเครื่องหมายคำพูดแบบนี้ คอมมาต่อมาคือ case sensitive นะครับ นั่นแปลว่าต้องสะกดแบบนี้เป๊ะๆหรือเปล่า ซึ่งแค่นี้ผมคิดว่าไม่จำเป็น เพราะว่าบางคนอาจจะพิมพ์คำว่า BI เนี่ยเป็นตัวเล็กแบบนี้ก็ได้ งั้นผมบอกว่าโอเค อันนี้ไม่ใช่ case sensitive ก็คือคอมมาเนาะใส่เป็นเลข 1 ก็คือเป็น case insensitive นะครับ ปิดวงเล็บไปปุ๊บ enter แต่ถ้าคุณบอกว่ามันต้องการเป็น true หรือ false ต้องการเป็น 1 หรือ 0 งั้นเรามีทริคง่ายๆครับ ต้องการเปลี่ยน true กับ false เป็น 1 กับ 0 นั้น ก็คือใส่เครื่องหมายนะครับ ลบลบด้านหน้าฟังก์ชันแบบนี้ enter หรือถ้าเกิดคุณต้องการที่จะซ้ำว่าแล้วมีคนสนใจกี่คน ก็เอาฟังก์ชัน sum ไปครอบได้เลย เช่น ผมก็จะนำฟังก์ชัน sum ไปครอบเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ enter มาดูเคสที่ 2 กันบ้างดีกว่านะครับ เช่นเรามีข้อมูลนะครับ เป็นชื่อ เป็นอีเมล แล้วก็เป็นเบอร์โทรแบบนี้ ซึ่ง pattern นะครับ มันไม่แน่นอนอาจจะคั่นด้วยคอมมาบ้าง อาจจะคั่นด้วย space บ้างแบบนี้ ผมอยากจะสกัดมาเฉพาะอีเมล address เท่านั้น ถ้าเป็นเช่นนี้ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า regex extract ครับ มาลองกัน เช่นผมจะมาใส่สูตรเนาะ ก็พิมพ์เท่ากับ reg regex extract ครับปุ๊บ ตัวแรกก็คือ text แค่นี้ก็คือเป็น a2 หรืออาจจะเลือกเป็นทั้งเซตแบบนี้ก็ได้ comma ต่อมาคือ pattern อันนี้ต้องใส่เป็น regex pattern ครับ เพื่อจะสกัดออกมาเฉพาะอีเมล แต่ว่าเคสนี้อาจจะยากหน่อย เพราะว่าอีเมลเราเนี่ยมี pattern ที่อาจจะไม่ตายตัว เนื่องจากว่าในบางครั้งเนี่ยครับมันอาจจะคั่นระหว่างชื่อกับอีเมลด้วย space หรืออาจจะคั่นนะครับด้วยคอมมาแบบนี้ก็ได้ แล้วอีเมลเนี่ยครับมันจะมีโครงสร้างคืออาจจะเป็นนะครับ text at sign ตามด้วย text com หรือ .co .th หรือว่า .or .th ก็ได้ pattern มันค่อนข้างจะยากนิดหนึ่ง ถ้าใครยังนะครับเขียน regex pattern ตรงนี้ไม่คล่องไม่ต้องกังวลครับ เพราะเรามีผู้ช่วยก็คือ AI หรือว่าใช้เป็น Chat GPT ก็ได้ มาลองกัน เช่น เริ่มต้นผมอาจจะ Copy ตัวอย่างบางส่วนไปถามมันก่อนแล้วเนาะผมอาจจะ Copy มาสัก 3 อันแบบนี้ปุ๊บ Ctrl C เก็บไว้ แล้วก็ไปที่ Chat GPT ครับ ผมก็บอกว่าโอเค give me a regex pattern to extract email address of this data แล้วผมก็จะ Ctrl V เมื่อกี้ไปตูมแบบนี้ เสร็จปุ๊บก็กด Enter รอสักครู่นะครับ มันก็จะบอกว่าโอเคนะครับ คุณก็ใช้ regex แบบนี้สิ แถมมันจะให้นะครับตัวอย่างเป็นแบบโค้ดของ Python แล้วก็ใช้ library ของ regex มาด้วย แต่ว่าเคสเนี้ยครับผมอาจจะไม่ต้องการเนาะแต่ลองเช็คว่าถ้ามันให้แล้วนะครับผลลัพธ์เป็นแบบนี้หรือเปล่า ใช่เป็นแบบนี้ งั้นผมจะ Copy มาเฉพาะตรงที่เป็น regex pattern เนาะก็ไปคลิก copy โค้ดตัวนี้มาปุ๊บ กลับมาที่ไฟล์ของเราครับ ผมจะไปใช้ regex ใหม่เนาะก็เท่ากับ regex extract ปุ๊บ โอเค ตัวแรกก็คือ text ก็คือ a2 ถึง a21 comma ต่อมาก็คือ pattern ก็ใส่หมายพูดก่อนเนาะปุ๊บ แล้วก็ Ctrl V เมื่อกี้ไป แล้วก็ปิดด้วยหมายคำพูดแบบนี้ แล้วก็ปิดวงเล็บ enter มาดูตัวอย่างที่ 3 กันบ้างนะครับ เช่นผมมีข้อมูลเป็นชื่อจังหวัดในประเทศไทยแบบนี้ แต่ว่าปัญหาคือบางครั้งมันก็อาจจะขึ้นต้นด้วยคำว่าจอจุด หรืออาจจะเป็นคำว่าจังหวัดก็ได้ ผมต้องการแค่ชื่อจังหวัดอย่างเดียวไม่เอาคำว่าจอจุด หรือคำว่าจังหวัดด้านหน้า นั่นคือผมจะแทนที่จอจุดหรือจังหวัดด้วยค่าว่างนั่นเอง ถ้าเป็นทีนี้ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า regex replace ครับ เช่นเรามาเขียนสูตรกันที่นะครับเซลล์ B2 ก็เท่ากับ regex replace แบบนี้ครับ ตัวแรกก็คือ text เนาะก็เลือกออกมาเป็นเซลล์เดียวแบบนี้ หรือจะเลือกเป็นช่วงแบบนี้ก็ได้คอมมาต่อมาคือ pattern เนาะแปลว่าจะเป็นจอจุด หรืออาจจะเป็นคำว่าจังหวัดก็ใส่เครื่องหมายคำพูดก่อนเนาะแล้วก็จอจุดแบบนี้ เรามี 2 ตัวก็คั่นด้วยเครื่องหมายไปแบบนี้ แล้วก็จังหวัดแบบนี้ แล้วก็ปิดเครื่องหมายคำพูดแบบนี้คอมมาต่อมาคือ replacement นะครับ ตัวนี้แปลว่าแล้วเราจะแทนที่ด้วยอะไร ซึ่งผมจะกำจัดมันก็คือแทนที่ด้วยค่าว่าง หรือว่าอาจจะปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็ปิดวงเล็บ enter ได้ แต่ จะพบว่าบางอันมันแปลกๆ เช่นคำว่าเชียงใหม่อย่างเนี้ยได้ แต่ภูเก็ตกับชลบุรีมันดูแปลกๆเนาะกลายเป็นงอหวัดภูเก็ตแบบนี้มันดูแปลกๆ มาเช็คที่โค้ดกันนิดหนึ่งครับ ปัญหาคือตรงเครื่องหมายจุดตรงนี้หรือว่า period เนี่ยมันเป็นอักขระพิเศษใน regex pattern นั่นเอง มันแปลว่าเป็น text อะไรก็ได้ แต่ในเคสเนี้ยครับเราไม่ต้องการใช้มันเป็นอักขระพิเศษ เราต้องการใช้มันเป็นแค่จุดก็คือเป็นจุดจริงๆ ไม่ใช่อักขระพิเศษ งั้นเราจะบอกโปรแกรมว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่อักขระพิเศษนะ มันเป็นแค่จุดธรรมดานะครับ เราสามารถทำได้โดยการใส่เครื่องหมาย backslash นำหน้าครับ เช่นผมจะนำเครื่องหมาย backslash ไปใส่ข้างหน้าเป็นแบบนี้ แล้วก็ enter พบว่าได้ทันที เป็นยังไงกันบ้างกับฟังก์ชัน regex ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะ แล้วฟังก์ชัน regex มีข้อเสียไหม ผมว่ามันมีอยู่ 2 ข้อครับ ข้อแรกคือเรื่องของเวอร์ชันครับ ณ วันนี้นะครับ วันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ 23 พฤษภาคมปี 24 เนี่ยครับ จะใช้ regex ได้ในแค่บางเวอร์ชันนะครับ นั่นคือใช้ Microsoft 365 เวอร์ชันที่เป็นแบบ Beta Channel เท่านั้น ก็คือเฉพาะคนที่สมัครเป็นแบบ Insider Program ครับ ถ้าคุณใช้ Microsoft 365 แต่ไม่ใช่เป็นแบบ Beta Channel คุณจะยังใช้ฟังก์ชันตัวนี้ไม่ได้ ต้องรออีกสักระยะนะครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของการใช้ regex pattern ครับ เช่นถ้าผมกลับมาที่เคสที่ 2 ตรงนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ค่อยคุ้นกับการใช้ตรง pattern ตรงนี้ ก็เบื้องต้นเนี่ยอาจจะไปถาม ChatGPT ได้ แต่ผมมองว่าในระยะยาวเราควรจะเข้าใจเนาะว่าแต่ละอักขระเนี่ยมันหมายความว่าอะไรจะได้ไปแก้ไขหรือว่าอาจจะไปปรับให้มันดีขึ้นกว่านี้ได้นั่นเอง จบลงแล้วสำหรับการใช้ฟังก์ชัน regex เบื้องต้นใน Excel คุณคิดยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้หน่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ